สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่าน วันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมาธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่าน ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรม สำนึกบุญคุณบรรพชนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารนะครับวันนี้ก็ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกๆท่านวันนี้จึงมีโอกาสมาร่วมศึกษากันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 กรกฎาคมพุทธศักราช 2554 นะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาศึกษากันก็คือการทานเจ นะครับ เหตุใดนะครับวันนี้เราบำเพ็ญธรรมเราถึงต้องทานเจ นะครับอันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นผู้บำเพ็ญธรรม เราได้รับรู้ถึงวิถีอนุตตรธรรมได้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณได้รู้ว่าจิตญาณของเรานะฮะก็มาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงก็ตามล้วนมีดวงญาณดวงจิตธรรมญาณที่มาจากแหล่งกำเนิดญาณเดียวกันนั่นก็คือพระผู้เป็นเจ้าหรือพระอนุตตรธรรมมารดานั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะเรียกชื่ออะไรก็ตามนะฮะ นั่นก็คือแหล่งกำเนิดของชีวิตของเราทุกๆคนนั่นแสดงให้รู้ว่าทุกๆคนนั้น ก็ล้วนเป็นพี่น้องกันนะครับเราอาจจะเคยเกิดมาเป็นพ่อแม่พี่น้องในชาติใดชาติหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมกลับคืนสู่สภาวะเดิมเพื่อให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้แล้วดังนั้น เราก็จะต้องเริ่มต้นจากการทานเจนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมนั้น การทานเจนั้นเป็นสิ่งสำคัญแต่วันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าวิถีอนุตตรธรรมนั้นจะมาบังคับหรือให้เราต้องทานเจ แต่วันนี้เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องทานเจ และไม่ทานได้ไหม นะฮะผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านก็ ลองพิจารณาดูนะครับใน การร่วมศึกษาธรรมในครั้งนี้นะครับ วันนี้ เราทุกๆคนนะครับได้รู้แล้วว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับเราก็มีชีวิตเราก็มีพ่อแม่เราก็มีญาติพี่น้องเรามีความรู้สึกนึกคิดนะฮะรู้จักที่จะเอาตัวรอดนะใช่ไหมครับนะนั่นคือเป็นสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้น เขาก็มีพ่อแม่มีญาติพี่น้อง มีลูกหลานเขาก็มีความ รู้สึกเจ็บปวดทรมานใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่า ไม่มีสัตว์ตัวใดหรอกครับที่ยื่นคอมาให้เราฆ่าโดยดีนะครับและก็ไม่มีสัตว์ตัวใดครับที่เขาบอกว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ นะฮะเพราะนั้นเราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีในข้อนี้มิฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเราทานเจแล้วเราไม่เข้าใจความหมายอย่างแท้จริงเราก็อาจจะทานไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง นั่นหมายถึงการบำเพ็ญธรรมของเราก็หยุดขาดช่วงลงไปก็จะน่าเสียดายมากนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ทานเจเนี่ยไม่ได้ทานมังสวิรัตินี่เราทุกๆคนก็คงจะเห็นว่าพระสงฆ์ในประเทศไทย ส่วนใหญ่แล้วนะครับเกือบ 200,000 รูปนะฮะล้วนแต่ทานเนื้อสัตว์ทั้งสิ้น ใช่หรือเปล่าครับอันนี้มันก็เลยทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาว่า เฮ้ยพระพุทธเจ้าก็คงไม่ได้ฉันเจหรือฉันมังสวิรัติแน่นอนเพราะในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องการฉัน เจหรือฉันมังสวิรัติอะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วนะฮะหลักธรรมคำสอนที่พระเจ้าทรงเทศนาธรรมไว้นั้นมีมากมาย และอย่าลืมว่าไม่ใช่มีเฉพาะพุทธศาสนา ที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น นะครับหลักธรรมคำสอนแบ่งแยกออกไปเป็นนิกายต่างๆอีกมากมาย นะครับ ถึงแม้ในพุทธศาสนาในฝ่ายเถรวาทนะที่อยู่ในประเทศไทยนี้อาจจะมีพระธรรมคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกนั้นจำนวนเล่มอาจจะมากมายนะฮะประมาณ45เล่มเล่มหนาๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าในคำสอนตรงนั้นเป็นคำสอนทั้งหมดที่พระเจ้าทรงเทศนาธรรม ครั้งที่มีพระชนชีพอยู่ก็มิใช่เช่นนั้นก็ยังมีฝ่ายมหายานที่อยู่ในประเทศจีนและอีกหลายๆประเทศซึ่งมีคัมภีร์อีกหลายฉบับ นะฮะตรงนี้หากเราจะศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรมจริงๆแล้วเราจะต้องเปิดใจให้กว้าง นะครับเพราะถ้าเราปิดใจอยู่แต่นะพุทธศาสนาฝ่าย เถรวาทที่เราศึกษาอยู่หรือพระไตรปิฎกแค่นั้นแล้วก็ เราก็จะถูก เหมือนกับถูกกักขังถูกกงขังด้วยพระไตรปิฎกครับ นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลักธรรมคำสอนไม่ว่าจะเป็นลัทธิศาสนาใดก็ตามนะฮะล้วนชี้นำให้เราได้รู้ให้เข้าถึงสภาวะจิตหรือสภาวะธรรมที่อยู่ในตัวเราทั้งสิ้น แต่เราจะค้นหาคำสอนเหล่านั้นนะคำพูดเหล่านั้นพบเจอหรือไม่ เท่านั้นเองนะฮะเป้าหมายมันอยู่ตรงนี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นผู้รับรู้วิถีอนุตตรธรรมหรือเป็นผู้บำเพ็ญวิถีอนุตตรธรรมแล้วเราได้รับรู้ถึงไตรรัตน์3ประการ นะฮะเราได้รู้ถึงจิตญาณตนแล้ว อันนี้สำคัญที่สุดครับเพราะเราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งค้นหาแล้ว นะครับไม่ต้องไปนั่งหลับตาค้นหาจิตของเราหรือไปสั่งสมบารมีอะไรต่างๆแท้ที่จริงเราก็เคยสั่งสมบารมีมา อย่างน้อย3ชาติแล้วนะฮะจึงส่งผลทำให้เรามีโอกาสได้มารับรู้วิถีอนุตตรธรรมในชาตินี้ แต่ก็ด้วยรากบุญด้วยแรงปณิธานของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับนะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีแรงปณิธานมีมหาปณิธานยิ่งใหญ่แค่ไหนที่จะผลักดันให้เราได้สามารถบำเพ็ญธรรมจนบรรลุธรรมในชาตินี้ได้แต่ที่แน่ๆเราสามารถทำได้ทุกๆคนครับ อยู่ที่ว่าเราจะศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อเกิดจิตศรัทธาเชื่อมั่นมุ่งมั่นเกิดมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ตรงนี้ที่จะผลักดันให้เราบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมตรงนี้ไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดตรงนั้นหรือไม่เท่านั้นเองครับ นะเพราะฉะนั้นการกินเจนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้เราบำเพ็ญธรรมการที่เราจะเข้าสู่ถึงจิตญาณของเราโดยตรงเลยทีเดียวนั้นก็คงจะยากนะครับ ด้วยบารมีธรรมที่เราสั่งสมมาก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหยุดก่อสร้างหนี้เวรกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการทานเจจึงเป็นการตัดหนี้กรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้น นะครับตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับว่า จริงๆแล้วอาหารของมนุษย์นั้น นะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ชัดเจนแล้วนะอยู่ที่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามว่ามนุษย์นั้นจัดอยู่ในสัตว์ประเภทกินพืชเป็นอาหารครับ นะอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับถึงแม้มนุษย์จะกินเนื้อสัตว์มาหลายร้อยปีหลายพันปีก็ตามสรีระร่างกายหรือโครงสร้างของมนุษย์นั้นก็ยังเหมือนกับสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์มานะเพราะฉะนั้น เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีว่าแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าฉันมังสวิรัติหรือไม่ นะฮะอันนี้ก็มีคนได้ไปพิสูจน์นะครับว่า เชื้อสายศากยวงศ์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นนะฮะ ทานมังสวิรัติหรือไม่นะปรากฏว่านะครับนะเชื้อสายของศากยวงศ์ก็คือเชื้อสายของพระพุทธเจ้านั่นเองนะก็ยังทานมังสวิรัติอยู่ครับ แท้จริงแล้วในสมัยพุทธกาลนั้นถ้าเราสืบเนื่องไปในเรื่องราวนะสมัยพุทธกาลนั้นเราก็จะเข้าใจดีว่านะสมัยนั้นเนี่ยประเทศอินเดียก็แบ่งเป็นวรรณะต่างๆมากมาย นะฮะ วรรณะใหญ่ๆก็คือมี5วรรณะด้วยกัน นะครับ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพทย์วรรณะพราหมณ์วรรณะ ศูทรแล้วก็จันทานนะครับ4วรรณะแรกนะครับนะก็คือทั้ง4วรรณะ1 2 3 4ก็คือกษัตริย์แพทย์พราหมณ์แล้วก็ศูทรเนี่ย เขาไม่กินเนื้อสัตว์เลยครับนะคนสมัยก่อนของประเทศอินเดียนั้น ส่วนใหญ่แล้วไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะจะมีส่วนน้อยก็คือจันทานเท่านั้นเองนะที่ยังมีกินเนื้อสัตว์อยู่บ้าง นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่ในวรรณะกษัตริย์ซึ่งเป็นวรรณะสูงสุดเลยนะครับนะซึ่งก็ทานมังสวิรัติครับ นะอันนี้คือ เรื่องราวนะครับที่มีการ สืบประวัติกันอย่างชัดเจนแล้วนะท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่ามีเหตุผลจริงหรือไม่ นะครับอันนี้เรามาดูกันถึงหลักธรรมคำสอนที่พระเจ้าทรงตรัส นะเกี่ยวกับการห้ามทานเนื้อสัตว์ หรือฉันเนื้อสัตว์ก็ตามนะครับเราจะเห็นว่าในพระไตรปิฎกนั้น พระเจ้าไม่ได้พูดชัดเจนในพระไตรปิฎกนะครับมีแต่เฉพาะเพียงศีล227 ข้อก็คือในหนังสือนวโกวาทนะครับถ้าใครมีโอกาส ไปลองอ่านดูนะครับในหนังสือเล่มนี้หรือศีล227 ข้อนี้มีบอกอยู่ข้อหนึ่งว่าพระภิกษุไม่ควรฉันเนื้อสัตว์10 ชนิด นะครับ แต่นะฮะตั้งใจฟังให้ดีนะครับแต่ ไม่ได้บอกว่านอกเหนือจาก10 ชนิดนี้แล้ว ฉันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ10 ชนิดใช่ครับเป็นสัตว์ใหญ่ๆที่มนุษย์เนี่ยปกติก็ไม่ฉันไม่ทานอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าคิดเองว่า นะที่เหลือนอกนั้นกินได้หรือฉันได้นะครับนะและที่สำคัญจริงๆแล้วศีล5ข้อศีลข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามอย่างชัดเจนแล้วว่าห้ามฆ่าสัตว์ แต่ด้วยการตีความในพระไตรปิฎกไปนะ อย่างไรก็ไม่ทราบผู้น้อยก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมีการตีความเช่นนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการฆ่าหมายถึงอย่างไร ฆ่าตรงนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องเอาอาวุธหรือเอามีดเนี่ยไปฆ่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้นด้วยตัวของตัวเอง การฆ่านั้นมีการฆ่าหลายวิธี นะครับนะที่จะทำให้สัตว์นั้น มีความเจ็บปวดทรมานเดือดร้อนแล้วก็ถึงแก่ความตายนะครับอันนี้คือเรียกว่าการฆ่าหรือการผิดศีลข้อหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนกินคนซื้อคนฆ่าคนขายคนทำอาหารก็ตาม ทุกคนล้วนมีหนี้กรรม ไม่แตกต่างกันหมายถึงว่าทุกคนมีส่วนในหนี้กรรมตรงนี้ส่วนหนี้กรรมของใครจะหนักเบามากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะเจตนาของแต่ละคนตรงนั้น นะครับอันนี้ ลงไปสู่นรกแล้วก็ไปพิสูจน์กันเอาเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือศีลข้อแรกแล้วนะครับสำคัญที่สุดชีวิตทุกชีวิตก็รักชีวิตครับไม่มีสัตว์ตัวใดหรอกครับที่ไม่รักชีวิตเพราะฉะนั้นเรามองตรงนี้แล้วเราจะมองเห็นว่า ใช่สิ ทุกชีวิตก็รักชีวิตแล้วเราล่ะไม่รักชีวิตของเราหรือเราจะให้เขามากินเรามาฆ่าเรา โดยที่เราไม่โกรธไม่แค้นหรือ แล้วท่านคิดไหมครับว่าการที่เราไปฆ่าสัตว์เหล่านั้นนะฮะไปกินเนื้อสัตว์เหล่านั้น แล้วเราคิดหรือครับว่าเขาจะไม่โกรธแค้นจะไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกับเรา นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นสร้างเหตุอะไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมั่นหรือศรัทธาหรือเคารพพระพุทธเจ้าเราก็จะต้องเชื่อในหลักธรรมคำสอนที่พระเจ้าทรงตรัส สร้างเหตุอะไรรับผลเช่นนั้นอันนี้ไม่ผิดเพี้ยนครับ นะฮะ ถึงแม้เราจะอ้างอะไรต่างๆมากมายก็ตามแต่กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งกรรมครับถึงเวลาก็ต้องชดใช้กรรมนั้น ไม่มีใครหนีพ้นครับ นะฮะ หากเราศึกษาหลักธรรมคำสอนต่างๆนะครับศึกษาในพระธรรมคัมภีร์ในฝ่ายมหายาน เราก็จะศึกษาเรียนรู้ถึงคัมภีร์ฉบับหนึ่งนะซึ่งจริงๆมีหลายฉบับนะในทางฝ่ายมหายานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสห้าม นะฮะการฉันเนื้อสัตว์หรือกินเนื้อสัตว์ นะครับซึ่งในคัมภีร์ลังกาวตารสูตรนั้นก็ได้พูดไว้อย่างชัดเจน นะครับถ้ามีโอกาสลองไปเสิร์ชดูใน Google นะครับ คัมภีร์ลังกาวตารสูตรหรือนะตรงนี้นะครับก็จะรู้ถึงเนื้อหาสาระนะครับมีอยู่ประโยคหนึ่งที่พระเจ้าทรงตรัสนะครับในคัมภีร์ฉบับนี้บอกว่าไม่มีสัตว์ตัวใดที่ไม่เคยเกิดมาเป็นพ่อแม่พี่น้องเครือญาติเราเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ นี่คือคำตรัสที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เรากำลังกินเข้าไปสู่ปากของเรากำลัง ตักเข้าสู่ปากของเราเรากำลังเคี้ยวอยู่นั้นกำลังที่จะกลืนลงไปนั้น สัตว์เหล่านั้นล้วนเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องของเราทั้งสิ้นครับ อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าจิตสำนึกของเราจะเกิดขึ้นหรือจะเข้าใจ ตรงจุดนี้หรือไม่ ผู้น้อยเองสมัยก่อนไม่เคยรับวิถีอนุตตรธรรม นะแล้วก็ไม่เคยกินเจมาก่อนก็ไม่เคยรู้ว่าสัตว์ต่างๆทั้งหลายนั้น เป็นพ่อแม่พี่น้องของเรา นะครับไม่เคยมีใครสอนเราไม่มีใครเคยบอกเราเราก็คิดแต่เพียงว่าพระสงฆ์ฉันได้แสดงว่าพระเจ้าก็คงฉันเนื้อสัตว์เช่นเดียวกันแสดงว่าสัตว์เหล่านี้เกิดมาเป็นอาหารของพวกเรา นั่นคือความคิดของเราเองต่างหาก นะครับ แต่หลังจากที่ได้ศึกษาแล้วได้เกิดความเข้าใจแล้วนะก็รู้แล้วว่า เราไม่กล้าที่จะกินสัตว์ต่างๆเหล่านั้นเด็ดขาดอีกแล้ว นะครับเพราะเขาคือพ่อแม่พี่น้องของเรา ใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้น้อยนะครับแต่วันนี้ ทุกๆท่านแหละครับ นะ จะเชื่อหรือจะเข้าใจในเหตุและผลตรงนี้หรือไม่เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาให้ดีนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสได้ฟังพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่พูดถึงเรื่องศีลห้านะครับถ้ามีโอกาสลองไปเสิร์ชในลิงก์ ที่ผู้น้อยได้โพสต์ไว้นะครับใน YouTube หรือใน Facebook ก็ตามนะครับนะศีลห้าของพระพุทธเจ้านะครับพระเจ้าจะพูดชัดเจน นะครับ ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูสิครับว่าจะมีเหตุและผลอย่างไร นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออริยเจ้าพระองค์ใดในอดีตนั้น ที่เบียดเบียนชีวิตเลือดเนื้อของผู้อื่นแล้วสำเร็จ กลับสู่นิพพาน ไม่มีครับ ถามว่าถ้ายังเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอยู่นั้นถามว่าจะมีจิตเมตตาบังเกิดขึ้นได้อย่างไร อันนี้สำคัญ เพราะนั้นเราอย่าเข้าข้างตัวเอง เราอย่าสักพูดแต่ปากว่า สัตว์เกิดมาเป็นอาหารของพวกเรา นะครับไม่เห็นมีสัตว์ตัวไหนพูดบอกว่านะฮะ อย่ากินฉันอย่ากินฉัน ถ้าสัตว์เหล่านั้นพูดภาษามนุษย์ได้มันก็คงบอกเราแล้วนะครับแต่เราดูพฤติกรรมของเขาสิครับเวลาเราไปฆ่าเขา เขาวิ่งหนีไหมเขาร้องไหม นะเขาทุรนทุรายที่จะหนีความตายไหม หากท่านเห็นภาพเหล่านี้แล้วจิตสำนึกของท่านไม่เกิดขึ้น นะฮะ มันก็ยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จงสำนึกเถิดว่า สัตว์เหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารของเรา นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าอาหารที่แท้จริงก็คือพืชผักผลไม้ เท่านั้นที่เป็นอาหารของมนุษย์แต่มนุษย์ด้วยความเคยชินแล้วก็กินเนื้อสัตว์มา หลายร้อยหลายพันปีจึงเกิดเป็นประเพณีนิยมกินกันมาตลอดครับ นะจนในที่สุดเรียกว่าเกือบทั้งโลกแหละครับกินเนื้อสัตว์กัน เราจะเอาสิ่งที่มนุษย์ทำกันเป็นส่วนใหญ่และมาตัดสินว่านั่นถูกต้องก็ยังไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นลองพิจารณาลองศึกษาให้ถ่องแท้ลองศึกษาให้เข้าใจนะเดี๋ยวนี้มีหนังสือมีการวิจัยต่างๆมากมาย หากท่านอยากจะศึกษาจริงๆค้นหาสิครับ ศึกษาสิครับแล้วจะรู้ว่าวันนี้เราบำเพ็ญธรรมทำไมถึงต้อง เริ่มต้นจากการทานเจครับ ครับวันนี้ก็ขอร่วมศึกษาเพียงเท่านี้ครับมีโอกาสก็ร่วมศึกษากันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ